สวัสดีค่ะ มยุรีฐานมั่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสระแก้ว ส่งผลให้โรงเรียนวังน้ำเย็นพิทยาคมต้องปิดเรียน ดังนั้นทางโรงเรียนก็ต้องมีมาตรการให้ครูผู้สอนทุกคนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งรูปแบบและก็ลักษณะการสอนก็มีมากมายหลากหลายรูปแบบ และโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้ก็แตกต่างกันออกไป โดยมีตัวอย่างของรูปแบบการสอนออนไลน์ เช่น ไลน์ Facebook Live Zoom Google Meet Google Site Envodo จี เอส พี โอ พี เอส Virtual School Online ส่วนเด็กม.ต้น ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เข้าโปรแกรมในการเรียนการสอนออนไลน์แบบตามเวลาก็จะมี ดี แอล ที วี PowerPoint หรือว่าครูจะอัดคลิปวิดีโอการสอนแขวนไว้ให้ แล้วก็เด็กๆเข้าไปดูได้ และครูก็มาสรุปในทีหลังนะคะ
Okay, look at this. Okay, today I'm going to teach about clothes นะคะ
ชื่อนางสาวภาวุณมากนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็เพิ่งจบไปนะคะ ก็เรื่อง present continuous tense แล้วก็ clothes นะคะเสื้อผ้ากำลังจะขึ้นเรื่อง past simple tense ค่ะ ส่วนโปรแกรมก็ที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าบทเรียนนั้นเนี่ยจะจะจะใช้โปรแกรมอะไรไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Group หรือว่า Live สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนก่อนที่จะสอนนะคะ ก็จะดูก่อนว่าเออเราควรจะสอนเนื้อเรื่องเนื้อหาแบบนี้ควรสอนแบบไหนโดยการอาจจะเข้าไปดูใน YouTube หรือว่าเว็บไซต์การศึกษาต่างๆ teaching idea ต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อมา adapt ในการสอนเนื้อหาต่างๆ เพื่อให้เขาไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จากที่ประเมินดูแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเข้ามาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความพร้อมไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ บางคนมีโทรศัพท์หรือไม่มีเน็ตก็ก็จะบอกว่าให้ตามงานทีหลังได้ ก็จะเป็นงานที่ต้องส่งผ่านทางออนไลน์ประมาณนี้ค่ะ
ปลูกพืชที่มันสามารถทนความแห้งแล้งได้ค่อนข้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุชนาถอัมพันเสนหรือว่าคุณครูหน่อยค่ะ วิชาที่สอนก็จะจากการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ โปรแกรมที่ใช้ในการสอนได้เจอโปรแกรมที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยในช่วงนี้ก็คือใช้ ไลน์ แล้วก็เริ่มมีการประชุม เป็นลักษณะประชุมโดยใช้ ไลน์ ประชุมโดยใช้ ไลน์ เนี่ยเขาก็จะไม่จำกัดเวลาแล้วก็จำนวนคน แล้วเด็กเนี่ยพบว่าเด็กเข้าถึงโปรแกรมนี้ได้ค่อนข้างง่ายกว่าสามโปรแกรมที่ที่กล่าวมาในข้างต้นก็เลยใช้ ไลน์ ในการเรียนการสอนเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เราจะต้องสรุปเนื้อหา ให้ได้เป็นคอนเซ็ปต์สั้นๆ แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็ในการจัดการเตรียมสไลด์เนี่ยจะต้องมีรูปภาพแล้วก็สีสันที่สวยงาม น่าสนใจ เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยเขาจะดู แล้วบางทีเขาก็จะแคปหน้าจอของเราไปไว้อ่านเพื่อทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ให้การตอบรับดีแล้วก็เข้าเรียนค่อนข้างที่จะตรงเวลา ถ้าเด็กห้องไหนมีความรับผิดชอบ เขาก็จะมา เข้าเรียนไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบในทุกๆครั้งเลยค่ะ
กติกาของเราเราแจ้งแล้วว่าเช็คที่ท้ายคาบเป็นแคปชั่นคำคมคำขวัญที่สะท้อนความเป็นตัวเอง ขอให้เฉียบเฉียบที่สุดเลยนะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างจากครูให้นะครับ
สวัสดีครับผมคุณครูปัญญาวิทย์แจ่มกระจ่างครับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมครับ สำหรับวิชาที่สอนนะครับเป็นวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับจำนวนนักเรียนที่เรียนก็ทั้งหมดสองร้อยสิบสองคนครับ สำหรับโปรแกรมที่ใช้ในการสอนจะแบ่งออกเป็นสามโปรแกรมด้วยกันครับโปรแกรมที่หนึ่งก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับโปรแกรมที่สองคือ Google Classroom และอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Google Meet ครับสำหรับสามโปรแกรมนี้มันจะมีลักษณะการใช้ที่ต่างกันไป อย่างของ ไลน์ เนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารกับเด็กทำความเข้าใจวางกฎระเบียบข้อบังคับนะครับเสร็จแล้วก็จะส่งเนื้อหาแบบทดสอบข้อข้อคำถามบางอย่างบางชั่วโมงที่จะต้องทดสอบเนี่ยลงไปใน Google Classroom นะครับแล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องเข้า Google Meet มาตอบข้อสงสัยตอบคำถามหรือว่าเนื้อหาอะไรที่เด็กยังไม่เข้าใจเนี่ยได้สื่อสารพูดคุยกันนะครับ ก็คือของวิชาภาษาไทยของผมเนี่ยจะต้องอย่างแรกเลยก็คือต้องวางกฎระเบียบข้อบังคับของเด็กให้เข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้เนื้อหาวิชาภาษาไทยนักเรียนจะต้องเรียนแล้วเรียนแบบไหนเรียนอะไรส่วนตัวของผมเองเนี่ยจะออกแบบเนื้อหาวิชาเป็น block week นะครับโดยออกแบบว่า อย่างเช่นเด็กเรียนในสามในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเด็กเรียนภาษาไทยสามชั่วโมงเด็กจะได้เรียนอะไรบ้าง ผมก็จะมองการประเมินโดยการประเมินสภาพความเป็นจริงเด็กบางคนไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้เราก็จะต้องเอื้ออำนวยให้กับเด็กกลุ่มนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะส่งคะแนนกลับไปเป็นเรียลไทม์เพื่อให้เขารู้ว่าในสัปดาห์นี้เขาได้คะแนนเท่าไหร่เพื่อให้เขากระตุ้นแล้วก็ตื่นตัวในการเข้าเรียนออนไลน์ในในทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เปิดได้ให้เห็นหน้ามีภาพเคลื่อนไหวหน่อย สวัสดีครับผมคุณครูมงคลเกตมณีนะครับ ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ครับโรงเรียนวังเย็นวิทยาคมครับ สอนเนื้อหาของ การหาลิมิตของฟังก์ชันนะครับสำหรับม หก นะครับโปรแกรมที่ใช้สอน นักเรียนนะครับก็ เป็นโปรแกรม ประชุมนักเรียนผ่านผ่านไลน์นะครับแล้วก็ใช้โปรแกรม Virtual School Online นะครับแล้วก็มี PowerPoint ด้วยนะครับที่ใช้สอนเด็กนักเรียนในวันนี้ ทำสื่อการสอนนะครับเตรียมเนื้อหาล่วงหน้านะครับแล้วก็เตรียมงานให้กับนักเรียน เนื้อหาที่เป็นแบบไลฟ์สดหรือเนื้อหาที่ครูแขวนไว้ในเว็บอะไรต่างๆเด็กสามารถดูย้อนหลังได้นะครับมันก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เด็กได้ช่วยงานพ่อแม่ที่บ้านแล้วก็มีโอกาสได้เรียนไปด้วยนะครับ
Uh, Teacher K. I am a teacher from Wang Nam Yen School. I teach English, Matem one and Matem four regular. Now, uh, Thailand have COVID, so because social distancing, we teach students online through Zoom. I think Zoom, to teach Zoom, I think okay, but slow, very slow เหมือนกันเพราะว่า not every student, not every student come. Sometimes they lazy.
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุดใจรุ่งเรืองนะคะ สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์สากล รหัสวิชาสสามสองหนึ่งศูนย์สี่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับเนื้อหาของนักเรียนชั้นม ห้า เนี่ยจะเป็นเรื่องของอารยธรรมโลกตะวันออก ในส่วนของโปรแกรมที่เราใช้ในการสอนออนไลน์นะคะ คุณครูเลือกในส่วนของการใช้วิดีโอคอลเพราะดูว่า ในเรื่องของตรงนี้ เด็กเนี่ยจะมีไลน์อยู่แล้วโดยปกติ ถ้าพูดถึงในส่วนของโทรศัพท์มือถือเนี่ยเด็กจะมี ค่อนข้างมาก แต่ถ้าเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยจะค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นใช้โทรศัพท์เนี่ยเด็กเนี่ยจะมีไลน์อยู่แล้ว ซึ่งเด็กนั้นไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรต่างๆ ให้ให้ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเลือกที่จะเป็นวิดีโอคอลโดยผ่านในระบบของ ไลน์ค่ะ พอเราใช้ในส่วนของกลุ่ม ไลน์ เราก็จะให้เด็กเนี่ยเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ เป็นห้อง การให้งานหรือเวลาที่เราสอนเนี่ยเราจะพยายามให้งานที่ไปเกี่ยวข้องกับในส่วนของเนื้อหาวิชาตามตัวชี้วัด แล้วก็ต้องไม่มากจนเกินไป เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานที่ให้เนี่ยจะเป็นการทำแบบฝึกหัด ตามตามเนื้อหาที่เราได้สอนตามตัวชี้วัดนั้นๆ แล้วก็จะให้เด็กเนี่ยถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์เป็นการเช็คคะแนนให้ ว่าการตอบรับเนี่ยคุณครูว่าได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เพราะว่าเราเนี่ยจะจะตามเด็กอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คุณครูก็จะมีเป็นส่วนของเนื้อหาเนี่ยเอาไปแขวนเอาไว้ที่เฟซของโรงเรียน เพราะว่าในโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมของเราเนี่ยเราจะมีในส่วนของบทเรียนออนไลน์ ที่เราได้ประสบปัญหาตั้งแต่เมื่อเทอมที่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปแขวนเอาไว้ เด็กก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูปฏิพัฒน์มั่นชำนาญนะครับ สอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ เอ่อเรื่องที่สอนก็มีสาระพระพุทธศาสนากับสาระภูมิศาสตร์ครับ ในช่วงออนไลน์ก็ จะใช้โปรแกรม Google Classroom นะครับ แล้วก็ โปรแกรมแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่จะประชุมวิดีโอคอลนะครับสองโปรแกรมเท่านั้นครับ ในขณะที่โรงเรียนเรียน onsite ครูก็ได้ได้สอนออนไลน์ควบคู่กันมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อมีการปิดเรียนในกรณีพิเศษในครั้งนี้นะครับก็ได้ได้ปรับปรุง <laughs> ปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับได้นำในส่วนที่ที่ต้องเรียนในในในห้องเรียนเนี่ยต้องมาทำเป็นเป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับอาจจะมีการประชุมชั้นเรียนบ่อยขึ้นนะครับแทนที่จะแขวนวิดีโอไว้อย่างเดียว ก็ เอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับเพราะว่าเออ ก็มีมีมีปัญหาอยู่นะครับคือสภาพการการเข้าเข้าถึง บ้างอะไรเงี้ยในบางครอบครัวอาจจะมีเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องการเข้าถึงในระบบอินเทอร์เน็ตบ้างหรืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็อาจจะมีมีบ้างนะครับแล้วก็อาจจะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นด้วยด้วยเหตุจำเป็นอื่นๆนะครับอาจจะเป็นเรื่อง บุคลิกภาพของนักเรียนที่อาจจะไม่ได้ ตั้งใจเรียนในวิธีนี้อยากเรียนด้วยวิธีอื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่หลายเรื่อง
ครับชื่อครูพงศักดิ์นะครับ ก็สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียของชั้นม หก นะครับ แล้วก็มีวิชาการสร้างเว็บไซต์ด้วยภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ในระดับชั้นม สาม ครับ สำหรับสื่อนะครับที่ใช้ในการสอนในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะมีการอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อัพขึ้นไว้ที่ YouTube นะครับ หลังจากที่เขาได้ดูคลิปการเรียนการสอนเสร็จแล้วนะครับ จะต้องไปทำแบบทดสอบนะครับออนไลน์นะครับ ซึ่งผมได้ เตรียมไว้ให้นะครับใน Edmodo นะครับ Edmodo ก็คือ เป็น โซเชียลมีเดียตัวหนึ่งนะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาแล้วก็ใส่ข้อสอบให้เขาเข้าไปทำได้ครับ การเตรียมตัวนะครับก็จะมีทำคลิปใช่ไหมครับ ผมก็ต้องไป ศึกษาเนื้อหาที่จะ ใช้ในการทำคลิปสอนนะครับ แล้วก็มีการเตรียมข้อสอบ สำหรับไว้ทดสอบเขานะครับ แล้วก็ไว้ทำลง Edmodo ซึ่งเป็นข้อสอบออนไลน์นะครับ สำหรับการตอบรับนะครับก็ นักเรียนในม หก นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับม สาม จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูอานนท์วรวงศ์นะครับ สอนวิชาภาษาไทยครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ ก็ตอนนี้ใช้โปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม โอ บี เอส ร่วมกับ Facebook Live นะครับ ในแฟนเพจ ซึ่งผมทำแฟนเพจภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ชื่อแฟนเพจคุณนนท์สอนไทยนะครับ ก็ใช้ช่องทางนี้ในการ stream และก็สอนออนไลน์สดๆ ให้นักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะใช้ Facebook เข้ามา ก่อนจะสอนนะครับก็จะได้ทำ PowerPoint นะครับผ่านในโปรแกรม Keynote นะครับซึ่งอยู่ใน iPad เราจะใช้ iPad เนี่ยแทนกระดาน เพราะว่าถ้าสถานการณ์ออนไลน์เราไม่มีกระดานแล้วนะครับ เราก็จะใช้ iPad ในการแทนกระดานเรา แล้วก็ทำ PowerPoint เป็น Keynote อยู่ใน iPad แล้วก็แชร์หน้าจอขึ้นมานะครับแล้วก็สะท้อนแล้วก็ไลฟ์สดอีกทีหนึ่งก็คือมันจะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง การส่งงานเนี่ยจะไม่ได้ส่งในกลุ่มเฟซนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่เราจะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยผมได้ใช้โปรแกรม ClassDojo ซึ่งเป็นแอปในการจัดการเรียนการสอนนะครับที่สามารถส่งรูปภาพส่งวิดีโอได้นะครับเช็คชื่อได้นะครับก็จะให้นักเรียนส่งงานผ่านทางนั้น ซึ่งนักเรียนก็มีรหัสอยู่แล้วครับ
ค่ะ ชื่อคุณครูอังสุดาวงศาลีนะคะอาสอนในรายวิชาฟิสิกส์ค่ะ ระดับชั้นม สี่ ก็ตอนนี้ก็ใช้โปรแกรม Zoom ค่ะในการสอนก็จบบทที่หนึ่งไปแล้ว แล้วก็มีการวัดผล แล้วก็เริ่มในหน่วยที่สองเรื่องงานและพลังงานค่ะ เตรียมตัวตั้งแต่ทำ PowerPoint ใช้สื่อการสอนนะคะ แล้วก็มีการหารูปภาพ การหาวิดีโอที่เกี่ยวข้องมาให้เด็กดูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้องพยายามบอกเด็กว่าให้เปิดช่องที่เห็นหน้าคุณครูเพื่อที่เราก็จะสามารถเอาอุปกรณ์ที่เรามีมาทดลองเล็กๆน้อยๆผ่านโปรแกรมของเราได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกษรเขจรลาภค่ะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะก็จะนำข้อมูลนะคะในเนื้อหาที่จะสอนนะคะไปลงใน PowerPoint นะคะทั้งเนื้อหาแล้วก็ใบงาน นะคะเพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็เตรียมในเรื่องของแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะเมื่อนักเรียนได้ศึกษาข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการวัดผลประเมินผลในช่วงท้ายค่ะ